โอ้ยดูเดือดเลือดพล่านมากเลยดู
มันเป็นไอ้นี่ไงน้ำมันอ่ะ ต้องรีบ
นี่เรามากินเนื้อย่างกันเนื้อย่างที่ญี่ปุ่น
วันนี้เรามากินเนื้อย่างกันที่ร้านยากินิคุคิงงูค่ะอยู่ที่โอดาวาระนะคะ เพื่อนๆเข้ามาเลี้ยงวันเกิดให้ป้าทัยค่ะ เป็นร้านย่อยมาแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ก็จะเป็นร้านเนื้อย่างแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ที่เราไม่ต้องเดินค่ะ เราสั่งเอาในแท็บเล็ตนะคะ
นี่ก็มีนะในเนี้ย
ชิ้นใหญ่มากเนื้อย่าง นี่พรีเมียมเลยเหรอ
อะไรก็ได้พี่
แต่จริงๆอ่ะไอโอ่งเนี่ยอร่อย
เนื้ออะไรก็ได้
เราจิ้มสั่งแล้วมันก็จะมาตามสายพานนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชิ้นย่อยยาวมาเลยค่ะถ้าย่างทางนี้ก็ได้ค่ะ แต่มันจะสุกยากต้องตัดเป็นชิ้นๆค่ะ
มันเป็นไอ้นี่ไงน้ำมันอ่ะ ต้องรีบ
ร้านเนื้อย่างถูกมากเลยบุฟเฟ่ต์3,500 เยนเนาะ ก็มีทั้งกุ้งปลาหมึกหมูไก่ค่ะ แต่ทีนี้เสียอย่างเดียวค่ะน้ำจิ้มหว่านไปนิดนึงค่ะ ทุกอย่างในนี้ก็ร่อยทั้งหมดแล้วค่ะ แต่ว่าป้าทัยไม่กินเนื้อค่ะ เลิกกินนานแล้วไม่รู้ว่ารสชาติแบบไหนแต่ว่าเพื่อนบอกว่าร่อยค่ะ ตอนมาก็ทุกคนกำลังหิวค่ะป้าทัยก็เลยถ่ายได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนด้วยค่ะ ใบผักสลัดนี่เอามาห่อเนื้อย่างกินนี่จะอร่อยมากเลยค่ะอร่อยกว่ากินเนื้อย่างเปล่าๆค่ะ
น้ำชามา
มีจัสมินชา ไอซ์ทีอุด้นชา เอาอะไร อุด้น ชาเขียวจัสมินไหมจัสมินชา
เขียวไหมกับผักดอง
ผักเขย่า อะไรเหรอ
ตอนนี้พายุสงบ ซุป สวยงาม
โอเคไหม
โอเคโอเค
แล้วเราให้ช้อนเขาไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วพายุสงบ
เราไม่กินเราก็ไม่สั่ง
วันนี้ป้าทัยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ